โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับชมรม อีฟซี้running นะคะ
ทำหน้าเลิกลักอีกแล้ว
วันนี้เป็นการ training นะครับ
อีฟ
เป็นการฝึกซ้อมเพื่อให้ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อยืดหยุ่น เพื่อจะลงมินิมาราธอนขอนแก่นมินิมาราธอนเดือนมีนาเนี่ยครับ ของอีฟเท่าไหร่5 กิโลเมตรเหรอ
ไม่จะเอากี่โล
มินิฮาล์ฟมาราธอน5 กิโลเมตร
11 โล
11 โลโห
เขาไม่ให้ลงหรอกเด็กขนาดนี้ ให้ลงแค่มินิ อายุยังไม่ถึง วันนี้ฝึกซ้อมเบาๆที่บ้านนะครับ เรามี plan เดือนมีนาเจอกันที่ขอนแก่นมินิมาราธอน ข้างป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่โคกหนองนายายขาน ปรับ speed เท่าไหร่
สามเองเขาเดินไงเขาเดินเขาไม่วิ่งเขาจะเดินก่อน
3พอแล้วถ้ายังไม่มั่นใจเอา3พอ แค่ให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่น
เดินไปเรื่อยๆก็พอแล้วไม่ต้องวิ่งก็ได้มันปวดขาแค่เดินเดินก็ได้ลูกขอให้ได้เหงื่อ
ช่วงนี้กินเยอะต้องขยันหน่อยนะ เออ ดีมากดีมาก
เหมือนแล้ว
สู้ๆโอ้ย
ไอเดินทำ
I love you
หน้าเลิกลักอีกแล้ว
ทำหน้าเหมือนคนบ้าเลย สติดีเปล่า 2 นาทีแล้ว คลิปนี้เอา3 นาทีพอ ก็ปรับขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเล่นทุกวันก็เพิ่มขึ้นเป็น4 4.5 เนี่ย ปาวิ่งแค่6พอแล้ววะ ไม่ไหว 6นี่คือ15 นาทีต่อ1 กิโลเมตรครึ่งนะ 15 นาทีวิ่งจากบ้านอาคูมาหลัก6กิโลครึ่งใช้เวลา15 นาที